ฟุตบอลไทยยังคงอยู่ในสถานะที่ย่ำยวนการพัฒนาที่เป็นที่รอรับกันยาวนานก็ยังไม่เห็นผลวันนี้เรามาดูกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในวงการลูกหนังของไทยที่เป็นที่รักษาความสำคัญมากในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมเปิดตัวโค้ชใหม่ไร้เงาแป้งไม่มาเปิดตัว เมื่อกลางวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่คือนายแอนโทนี ฮัดสันแต่ไม่มีผู้บริหารสมาคมมาร่วมเปิดตัวรวมถึงนายกสมาคมนางนวลพรรณหรือมาดามแป้งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและไม่เหมาะสม ในธรรมดาการเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่ผู้บริหารสมาคมหรือ CEO ต้องมาร่วมด้วยเสมอเพราะเป็นคนมีความสำคัญในการบริหารและพัฒนาทีมชาติชุดใหญ่เป็นความหวังของคนทั้งประเทศถ้าเป็นประเทศอื่นๆก็จะมีผู้บริหารมาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่เสมอ แต่ในครั้งนี้การไม่มีผู้บริหารมาร่วมเปิดตัวเป็นเรื่องที่น่าสงสัย และไม่เหมาะสม ทำให้แฟนบอลและสื่อมวลชนเกิดความสงสัยว่าทำไมนางนวลพรรณไม่มาร่วมเปิดตัวความเป็นไปไม่ตามธรรมเนียมนี้ทำให้เกิดความสงสัยและความไม่สบายใจในสมาคมฟุตบอล แต่ที่นี้เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปไม่ตามธรรมดา นางนวลพรรณหรือมาดามแป้งที่มีชื่อเสียงเป็นนักบริหารมืออาชีพ และมีความสำเร็จ ในธุรกิจก่อนที่จะมารับตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลมีความเข้าใจดีในวงการฟุตบอลแต่การไม่มาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่ ทำให้เกิดคำถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นทำไมไม่มาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆการไม่มีผู้บริหารมาร่วมเปิดตัวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และไม่เป็นไปตามธรรมดาทำให้เกิดความสงสัยและความไม่สบายใจในสมาคมฟุตบอลของไทย และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนใครๆก็พลาดไม่ได้ ก่อนหน้านี้มีการปลดฟ้าผ่าโค้ชทีมชาติไทยคือนายมาซาทาดะ อิชิอิซึ่งเป็นโค้ชทีมชาติที่มีผลงานดีและมีความสำเร็จ ในฐานะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยทำให้แฟนบอลและสื่อมวลชนเกิดความสงสัยว่าทำไมต้องปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทย ทำไมไม่ให้โค้ชอิชิอิมีโอกาสพัฒนาทีมไทยต่อไป โค้ชอิชิอิได้พาทีมไทยไปเสมอเกาหลีใต้และได้รับความยินดีจากแฟนบอลและสื่อมวลชนทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมต้องปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทยทีมชาติไทยได้รับความสำเร็จ ในฐานะที่มีโค้ชอิชิอิอยู่ แต่ที่นี้เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปไม่ตามธรรมดา สมาคมฟุตบอลไทยได้ปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทย และไม่มีความสำคัญให้โค้ชอิชิอิมาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่ ทำให้เกิดความสงสัยและความไม่สบายใจในสมาคมฟุตบอลของไทย และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนใครๆก็พลาดไม่ได้ เพจวิเคราะห์บอลจริงจังที่เป็นสื่อโซเชียลที่ติดตามการทำงานของโค้ชอิชิอิได้กล่าวว่าถามว่าอิชิอิ perfect เลยไหมคำตอบคือไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยจะหาได้ คนที่เข้าใจธรรมชาติของฟุตบอลไทย คนที่แข็งพอที่จะไม่งอต่อเสียงวิจารณ์รอบด้านถามหน่อยว่าจะมีสักกี่คนที่เป็นแบบเขาได้ แต่สุดท้ายอิชิอิกลับโดนไล่ออกทั้งๆที่ยังไม่มีความผิดอะไรที่เป็นรูปธรรม เพจวิเคราะห์บอลจริงจังยังกล่าวว่าถ้าให้พูดตรงๆคือผู้บริหารสมาคมชุดนี้ใจไม่กล้าพอที่จะมาเผชิญหน้ากับสื่อ เพราะรู้ว่าจะโดนยิงคำถามและฉีกขยี้จากประเด็นปลดอิชิอิแบบมีข้อกังขา และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนใครๆก็พลาดไม่ได้ สมาคมฟุตบอลไทยได้ปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทย และไม่มีความสำคัญให้โค้ชอิชิอิมาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่ ทำให้เกิดความสงสัย และความไม่สบายใจในสมาคมฟุตบอลของไทยทำให้แฟนบอลและสื่อมวลชนเกิดความสงสัยว่าทำไมต้องปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทย ทำไมไม่ให้โค้ชอิชิอิมีโอกาสพัฒนาทีมไทยต่อไป และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนใครๆก็พลาดไม่ได้ ถ้ามองตามธรรมดาและธรรมเนียมของวงการฟุตบอลการปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทย และไม่ให้โค้ชอิชิอิมาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่ เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และไม่เป็นไปตามธรรมดาทำให้เกิดความสงสัย และความไม่สบายใจในสมาคมฟุตบอลของไทย และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนใครๆก็พลาดไม่ได้ แฟนบอลและสื่อมวลชนเกิดความสงสัยว่าทำไมต้องปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทย ทำไมไม่ให้โค้ชอิชิอิมีโอกาสพัฒนาทีมไทยต่อไป ทำไมไม่ให้โค้ชอิชิอิมาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ชทีมชาติชุดใหญ่คนใหม่ ทำไมไม่ให้โค้ชอิชิอิมีโอกาสพัฒนาทีมไทยต่อไป ทำไมไม่ให้โค้ชอิชิอิมีโอกาสพัฒนาทีมไทยต่อไป และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนใครๆก็พลาดไม่ได้ ถ้ามองตามธรรมดาและธรรมเนียมของวงการฟุตบอลการปลดโค้ชอิชิอิออกจากทีมชาติไทย และไม่ให้โค้ชอิชิอิมาร่วมเปิดตัวเฮดโค้ช